ริม
สวัสดีค่ะพบในช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามารับคำท้าจากช่อง NAM Channel หรือว่าเพื่อนเราที่ชื่อว่าน้ำนะคะ วันนี้พี่ปิ่นคือตากล้องนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขานะคะ คือเขาของเราเอง มันจะเห็นว่ามันสูงได้มากเลยนะคะ นี่นะคะ พี่ปิ่น อันนี้เราเป็นหลัก เราเอาอันนี้มานะคะ ที่เราเอามาเรามาชิ้นเดียวเนาะ เป็นมินิมันจูของเด็กเตี๋ยวทำแบบชวาใช่ไหม ลายเส้นชวา แต่เราขอไม่แกะถุงนะคะ เพราะว่า บัวมันจะตก
เลอะ
เราจะโยนลงไปเลยนะคะ แต่ที่จริงโยนบ้านเป็นชั้นเนาะ แต่เรามาโยนบนเขาดีกว่า นุ่มมากๆเลยนะคะ มีแท็กตัวเชนเรียบร้อยหนึ่ง มันจูของสีนี่เลย เราเอามาตัวชิ้นเดียวเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะโยนมันจูนี่แหละ หายจะได้หายพร้อมกัน พี่ปิ่นขยับกล้องมาเลย ให้เห็นข้างล่าง ให้เห็นข้างล่างตรงนู้นน่ะ เห็นยัง เออ นั่นแหละมา ชิ้นนี้นะคะ นิ่มมากๆ เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นนะคะ มันจะค้างไหมคะ
ไม่ค้างค่ะ
อ้าว
นั่นไง
เดี๋ยวลงไปเก็บเองไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
พี่ปิ่นเดี๋ยวโยนครั้งที่สอง
เดี๋ยวคอยครั้งที่สองนะเหิม
เห็นไหมคะ ตอนนี้เรามาเก็บสกุชชี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้สกุชชี่ตกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปค่ะ ขึ้นยากใช่ไหม กลัวตกหน้าผาเหมือนกัน อันตรายมากๆเลยนะคะ มา โอเคค่ะ เฮ้ยพี่ปิ่นอย่าเมื่อกี้นะคะ เราโยนไว้แค่ตรงนั้นเองนะ ทีนี้เรามาโยนใหม่
มันเบาไปไหมอ่ะ
มันเบาไป อ่ะ พี่ปิ่นโยนบ้างไหม
ไม่เอาค่ะเย็นเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโยนเองนะตามคำท้านะคะ
เอาของหนักๆใส่ลงไปสักหน่อยก็ได้
ไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวสกุชชี่ชั้นพัง
อ่า เริ่ม
เห็นน้องไหม
ดูนะคะ ลงไปแล้ว
ต้องโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย
เริ่ม มันสว่างไปอ่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ที่เราโยนไปตรงนั้นนะคะ มันไม่พอสำหรับเรานะคะ แล้วก็มี มันกับอะไรหญ้าเข็มจะแทงนิดนึงนะคะตรงนี้ ทีนี้พี่ปิ่นขยับกล้องมาเลย ตรงเนี้ยพอละพอละ ทีนี้เราจะโยนลงไปตรงนู้นนะคะ หลายแรงเกินไปไหม
ไม่
สงสารมันตัวเนี่ย
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ถุงซิปล็อกอะ่ะ มัน มาค่ะ ต้องลงไปเก็บอีกไหมอ่ะ ต้องลงไปทางนู้นนะ
อ่า
หนึ่งสองครับ
ว้าว
ตอนนี้นะคะ ลงอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ พักเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเก็บนะ พี่ปิ่นเดินตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมา โอเค อย่าไปไหนนะ เรากำลังจะลงไปเก็บนะคะ จะพี่ปิ่นอย่ามาเหยียบตรงนี้นะ มันเป็นของที่เขาปลูกไว้นะ รอตรงนั้นนะ เรากำลังจะลงไปเก็บนะคะ ตอนนี้คือมันรกมากๆ เราอยู่บนเขาแล้วนะคะ โห พี่ปิ่นดู พี่ปิ่น มันมีแดดจ้ามากๆ เราก็เดินลงไปนะคะ ลงไปเก็บ <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว นี่นะคะ มันอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นต้นมะเฟืองเอ้ยมะระ มันอยู่ ตรงนั้นล่ะ เราต้องปีน ขึ้นนะคะอุ้ย ขึ้นตรงนี้ เอ็งลง มาค่ะ ตั้งกล้องไว้นิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราขึ้นมาบนเนินตรงนี้นะคะ มาค่ะไปเอาสกุชี่มันจูของเรากลับ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะดีนะไม่ตกร่องตรงนั้นน่ะ นี่ค่ะมันจู รอดปลอดภัย ทำไรคะพี่ปิ่น ลงมาเลยค่ะเดี๋ยวไปรับนี่นะคะเราได้มันจูกลับมาแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปรับพี่ปิ่นกัน โอ้โหพี่ปิ่นแบบ โอ้โหมันยากมากเลย ที่เรา ตรงนี้นะคะเป็นเนิน มา เราจะโยนสกุชี่ไปสกุชี่ก็อยู่ตรงนั้นนะคะส่วนเราก็จะกระโดดลงไป นี่นะคะสกุชี่ มาค่ะ ไปค่ะ ไปหาพี่ปิ่นกันต่อเราจะไม่โยนสกุชี่นะเพราะด้านหลังด้านล่างมีสุนัขนี่มาค่ะเราวิ่งขึ้นไปแล้วนะคะวิ่งตามสายนี้ไปเลย มาค่ะลงมาเลยค่ะ
ขึ้นมาได้แต่ลงไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะเราได้มันจูมาแล้ว เราจะเอาโยนหลายๆแบบที่เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะโยนไปตรงนั้น พี่ปิ่นรอก็ตรงนี้แหละ พี่ปิ่นเดี๋ยวพี่ปิ่นเดินลงไปเลยนะเดี๋ยวค่อยลง สถานที่ต่อไปที่นี้ ที่บนนู้น ที่นี้ นี่คือมันจู เรา มารับคำท้าเขา มัน ที่เนี่ยวิวมันดีมากๆแต่ เรานี่แหละ เดินลงไปเลย แต่นี่ดูพี่ปิ่น แต่เรานี่แหละจะโยนลงไปแล้วเดี๋ยวไปเก็บกัน โอเคมา สุนัขจะไม่มานะ โอเคมาเลย นู่นนะคะมันอยู่ข้างกอกล้วยตรงนั้น
ลงไม่ได้
นี่เห็นไหม เห็นไหมคะนั่นนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู
ช่วยด้วย
ช่วยอะไรคะ
ใครก็ได้ช่วยที
โอเคค่ะมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปเอากัน
ช่วยด้วยจ้า
ไปพี่ปิน ไป
ช่วยด้วยจ้า
ไปค่ะ
หนูลงไม่ได้จ้า
เดินจับมาเลยค่ะเดินลงแบบนี้
หนูลงไม่ได้
นี่ทำแบบนี้ แบบนี้ เดินแบบนี้ นั่นแหละเดินลงมาแบบนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมกูยากกว่านี้
เร็ว นี่นะคะของเราอยู่ที่ต้นกล้วยต้นนั้นมา ลงไปก่อนมันต้องไปทางนี้นะคะ
เริ่มสบายแล้วค่ะเดินเลยค่ะ
ดูสิคะ มันเริ่มไปมันต้องเดินข้ามผ่านมาพี่ปิ่นคงจะข้ามไม่ได้พานั้น
ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
พี่ปิ่นข้ามไม่ได้แน่นอนพานั้นแล้วก็ต้องข้ามไปเอาค่ะมาเดี๋ยวเราไปเอาเอง มาพี่ปิ่นเดินลงมาค่ะห้ามเหยียบอันนี้นะคะมันเขาปลูกไว้นะคะ
เหยียบได้เหรอ
เหยียบไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะเร็วๆค่ะ คลิปมันจะนะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานนี้ที่เราชี้ให้ดู เอาค่ะจะข้ามไปได้ไหม Let's go ซากุชิอยู่ที่กอกล้วยตรงนั้น ซากุชิอยู่กอกล้วยตรงนั้นมา เร็วๆเขาจะกลับกันแล้ว อยู่ที่กอกล้วย อุ้ยหมากัดกันเห็นไหม โอเค อุ้ย ตายแล้ว อยู่ไหนกันวะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อนู่นไง เห็นไหมคะ นั่นเลยค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะไปค่ะ โอ้ย นี่นะคะรอดปลอดภัยค่ะ นี่นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะที่สำคัญนะคะเราไม่ท้าต่อแล้วค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ